มีกุศลศีล
รูปขอเจริญสุขเจริญพร
นะคะ
ญาติโยมสาธุชน
กุศลทาน
โดยเฉพาะ
ที่เป็นสังฆทานธรรมทานก็เกิดขึ้นค่ะ
มูลนิธิตามรอยบาทพระศาสดาเมื่อพรุ่งนี้โยมทีมการพระพุทธินันท์เป็นประธานในที่นี้และก็ที่สำคัญ
นี่ค่ะ
ก็ประกาศเจตนารมณ์
ท่านเจ้าอาวาสวัดจากแดงค่ะ
ที่จะทำพื้นที่แห่งนี้ ให้เป็น
ซึ่ง
ที่เรียนที่ปฏิบัติของพระสงฆ์องค์เณร
ท่านตั้งเป้าหมายในการที่จะ ดำเนิน
เพื่อจะให้เป็น
การ ณวัด
วัดในอนาคตวัดเกื้อกูลวนาราม
วัดเกื้อกูลวนาราม ค่ะ
เกื้อกูลพระธรรมวินัย
จะมา
เกื้อกูล
เกื้อกูล
พระสงฆ์ให้ได้ศึกษาให้ได้ปฏิบัติอย่างเต็มที่
สาพระสัทธรรม
เกื้อกูลญาติโยมให้ได้ฟังเทศน์ได้ฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรมเป็นการเกื้อกูลแก่พุทธบริษัททั้งสี่ ได้เข้าถึงหลักธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้ว่าจรถภิกขเวจาริกัง
เกื้อกูลเพื่อ มรรคผลนิพพาน
ภูชนะหิตายะภูชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงเที่ยวไป เพื่อประโยชน์ทางด้านสวรรค์สมบัติเกื้อกูลทางด้านนิพพานสมบัติอันก็สิ่งที่จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลอย่างยิ่ง
นิพพานสมบัติ ค่ะ เกื้อกูล
เพราะนั้นพื้นป่าแห่งนี้
ประโยชน์โลกนี้โลกหน้าและประโยชน์อันสูงสุดค่ะ
ก็ ส่วน ด้านในสุดนะที่อยู่ของพระสงฆ์ที่ตั้งใจศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม และก็เป็นที่อนุเคราะห์ให้ญาติโยม เข้ามาทำบุญ มาฟังเทศน์มาฟังธรรมนะก็กลับไปแต่ตรงนี้